มันเลิกแล้วนางเอ้ยจะนอนเมียวหายดอย
เลิกแหละ ข้อยนี่หนาวนี่คือสิเป็นเมื่อบ่ซั้น
เฮ้อ เฮ้อนอนก็นอนนางเอ้ย
นอนเนาะ
ดอย
จะออกมานอนนำเด้อ
เฮ้อบ่นะหานอนกับลูกเอาดอย
บ่ให้นอน โอ้ให้นอนผู้เดียว
เฮ้อเฮ้ยอย่ายับมานะนะยับยับออกนะ
โอ้ยับไก่ก็บ่ได้บ่
เออ
พวกนี้ สบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาหาบ่าวพวงคือเก่าเนาะพี่น้อง มาก็สิมืดแหน่เนาะมาตอนมืดเนาะ มันสิบ่เห็นแหน่เด้อทุกคน เบิ่งไปนำกันแหน่เนาะพี่น้อง โอ้เฮ็ดเฮ็ดหยังหั้นล่ะหะ สิ
เฮ้อนุ่งนุ่งส่งให้ลูก
นุ่งโซ่ให้ลูก อ๋อ
ดอย
นุ่งโซ่ให้ลูกเนาะ ลูกสินอนบ่
<laughs> นุ่งส่งให้ลูกขายเออ
ลูกสินอน
เออมันสินอน
อืม
เฮ้ยจะมาจะมาขับเนาะนางเนาะ
เออ มาค่ำแหล้ว
ดอย
มาตอนค่ำเฮ็ดหยังแหน่ตอนค่ำอะ
เฮ้อเขากำลังสี อันแน่นางเอ้ย
พู้นลูกเพิ่นนอนเนาะ เฮ็ดหยังนี่
เขากำลังสีช่วยเขานะ
กำลังสิช่วยข้าว
ดอย
แหมโอ้นึ่งข้าวค่ำแท้
เขา เขามาแต่ให้คำด้วยนะมื้อนี้
มาแต่ไร่ค่ำ
ดอย
ทั่วมาแต่ไร่ค่ำเฮ็ดหยังล่ะ
เฮ้ย
ออกไปสังเลย
ไปรับจ้างเก็บกาแฟนะเอ้ย
ทางจ้างเก็บกาแฟ
ดอย
โอ้ยามนี้เก็บกาแฟแล้วเนาะ
ดอย
เก็บกาแฟหยังกาแฟน้อยนี่บ่
เออกาแฟกาติมอนี่ได้นะ
อืมไปกับไผไปกับเมีย
ดอย
อืม ช่วยเขาบ่
ช่วยเขานะ
อืม เมียไปไสเดะ
เคยนั่งเมื่อ อันเมื่อไปซักเครื่อง
ไปซักเครื่อง
ดอย
อืม
ซักเครื่องอยู่เฮือนพุ่นแหละเฮือนแม่
คือว่าซักอยู่นี่นี่
เฮ้ยอยู่นี่มันบ่มีตู้ซักผ้า
โอ้ไปซักตู้บ่
ดอย
อืมอยู่นี่มันยากเนาะ
ดอย
อืม
มาแต่ให้คำแล้วก็ เมื่อซักเครื่องนะเอ้ย
บ่มีเวลาเนาะ
ดอย
ตื่นก็ตื่นแต่ดึกบ่
ตื่นแต่ สามโมงนะเอ้ย
อ๋อ นึ่งข้าวท่าท่าเขามาเอาบ่
ดอย
โอ้
เรารับจ้างนะเอ้ย มื้อนี้
มื้อเท่าใดล่ะได้ เขาจ้างเป็นโลบ่ จ้างเป็นโลแล้วเนาะ
ดอย
ได้เท่าใด
เฮ็ดได้ ได้ห้าสิบโล
ได้ห้าสิบโล
ดอย
โอ้หลายเนาะหลายก็หลายกว่ามื้อนั้นเนาะ
ดอย
อ่าไปบ่อนเก่าบ่
เฮ็ดบ่อนใหม่นะ
บ่อนใหม่
ดอย
เอ
และอยู่ภู
อ อยู่ภู
ดอยภูเซตเฮา
ป่าโตสูงๆหั้น
ดอย
อ่าคือสิบ่คือสิเมื่อยเนาะขึ้นเนาะ
เพิ่มเมื่อยแล้วนะเอ้ย
อืม
จะกินแล้วบ่ข้าวนะ
ยัง ข้อยแวะมานี่เลย
เออ พอดีแล้วเฮาสิแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ดอย
อ๋อ คือทรงแซ่บเนาะ นำไผไปหาเลย
เฮ้อแม่
อีแม่ให้
ดอย
อ่า พอแล้วบ่
เออพอแล้ว
ช่วยเขาแล้วยังช่วยเขาเนาะ
สวยเขาก็พี่น้องเอ้ย เฮ้อ
เพิ่นไปรับจ้างเก็บกาแฟเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นมาค่ำข้อยข้อยก็มาค่ำคือกันเนาะ
ดอย เฮ้อ
บ่อยากเห็นแหน่เนาะพี่น้องมันมืดเนาะ
ดอย
สิแกงหน่อไม้บ่หรือว่าแกงแล้ว
เฮ้อแกงแล้วนะ
แกงแล้ว
โดยมีแต่ตักกินเลยแหล้ว
เออ มาตอนมืดก็แนวนี้แหละพี่น้องบ่อยากเห็นแหน่
ดอย คำคำมืดมืด
ลูกเพิ่นก็นอนแล้วเนาะ
ดอย
เมียเพิ่นไปซักเครื่องเพิ่นว่า
เฮ้อเขาสิต้มน้ำอีกด้วยนะ
ต้มน้ำอีก
ดอย
ต้มแล้วแหละ
เขาสิต้มน้ำกินก่อน
ใส่เลย โอ้ต้มเอาบ่
ดอย
อืม
บ่ต้มบ่แซ่บนะเอ้ย
โอ้น้ำเขาเป็นสีแดงนี่
เฮ้อต้มใส่อันนั้น
อิสัง
ต้มใส่ใบ ใบลำไยนะ
อ๋อ
ดอย
เป็นสีนั่นเนาะ คือสีน้ำมันนี่
คือน้ำมันนั่นเนาะ
อืมแดงๆเนาะ เอาตอนนี้ก็กินข้าวแล้วแหล้วเนาะพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำเนาะตอนกินข้าว
ดอย
โอ้แซ่บเนาะแกงหน่อไม้เนาะ
เฮ้อแซ่บบ่นะ
อืม
เฮ้อแซ่บแล
เมียทันมาเนาะ
ดอย
คือว่าค่ำมืดปานนี้เมียทันมา
เฮ้อมันมันซักเครื่องทะเลออกไปจากนะ
ซักเครื่องบ่ทันแล้ว
ดอย
สงสัยเมียจะบ่มาเลยบ่จัก
เฮ้อบ่จักแลนะเฮ้อมันมาดอก
ถ้าบ่มานี่สินอนนำไผมื้อแลง
เฮ้อ เฮ้อนอนกับลูกเฮา
นอนกับลูก
ดอย
บ่ย้านบ่
เฮ้อบ่ย้านดอก
บ่เหงาบ่
เฮ้อบ่เหงาดอก
บ่เอาคนนอนนำ
เฮ้อ
บ่เอาบ่เลย
เฮ้อบ่นา
บ่เอา
เฮ้ออยู่ดีนะนางอย่าจับนะ
อ๋อบ่เอาว่าคนนอนนำนะ
ดอย เฮ้อบ่เอานะ
อืม
เฮ้อเฮ้อจะแปลกนะนางมื้อนี้เนาะ
เป็นหยัง
เฮ้อจะมา จะมาตอนค่ำเนาะ
มาละค่ำแล้วมาค้างคืน
เฮ้อมาตอนกลางคืนไอ้นายเฮ้อ
ได้บ่เลย
เฮ้อจะว่านั่นนะ
เหมาะโลดเมียเจ้าหั้นไปซักเครื่องหั้น
เออไอ้นายนี่บ่ไปเลยว่าทุกทิศตะแดง
เนาะ แม่นเนาะทุกคน เมียเจ้าไปซักเครื่องนี่แหละข้อยสิค้างคืนเลยมื้อนี้เนาะ
เฮ้อไอ้นายนี่ เฮ้อบ่นามาให้ค้างนา
อืมขอค้างเลยนะจักคืนได้บ่เลย
เออไอ้นายนี่เราไปทุกทิศตะแดง
ได้อยู่บ่
วอโลโลเลเล
บ่ได้
เฮ้อบ่ได้ดอก
เป็นหยังนี่
เฮ้อจะนายอีนางมันก็มา
บ่มาดอกเบิ่งนี่จักโมงเลยเพราะว่าเขา
เฮ้อประมาณ เจ็ดโมง
นี่เจ็ดโมงบ่มาดอกไผล่ะสิมาส่งเมียเจ้า
เฮ้อมาแล้วมันว่าบางยามมันสิมา
สิมา
ดอย
สิมาก็มาแล้วล่ะบ่เห็นมาบ่เทื่อ
เฮ้อมันก็มาแหละ
สิค้างคืนแล้วมื้อแลงนำบ่าวพวง
เฮ้อเอออย่าจับนะนางจะมาถึกนะ เฮ้อจับจนถึกอะนะ เออจับไปเลย
สิค้างคืนแล้วมื้อแลงกับพวกเนาะ
เออเฮอบนา
ค้างนำเจ้าเนาะ อืม
เฮอมันบอดีนะ
ดีแล้วเจ้าสิเหงาหามื้อแลง
เฮอจะจับนะจะนายยีนางมาเห็นนะ
เนาะ เหงาแล้วเมียบ่มา คันอยู่นำข้อยหั้นบ่เหงา
เออบอกไปเลย
เนาะ ค้างคืนขอได้บ่
เฮอจับก็เมื่อแล้วนะ
ขอค้างคืนเนาะ
เฮออยู่ดีนะ
บ่น่าสิค้างคืนมื้อแลง
เฮอไอ้นายนี่ว่าจะค้างคืน
ให้บ่เลย เนาะ
เฮอ
ค้างคืนแล้วมื้อแลง
เอออย่าอยู่ดีนะ
เจ้าสิเหงาเลย
เฮอบังเงาดอก
บ่เหงาเอ้าเมียเจ้าก็ทันมาเดะ
ดอย เฮ้ยจะนั่นมันก็มา
จั่งใดก็มา
ดอย
โอ้ยบ่ได้มาดอกมื้อนี้หนาวไปนะไปเอาผ้าห่มนะ
เฮอนาวเนาะนางมือนี้เนาะ
มาตุ้มนะ
เออไอ้นี่
ไป
เฮอบนา
ไปนะไปเอาผ้าห่มไปตุ้มนี่ตุ้มมันนี่
เออไอ้นี่
ไป
เราไปติดแสดงเฮอบนายันแมวให้นะ
ไปติ บ่ก็ตุ้มอยู่ในค่ะไป
เออไอ้นายนี่
ไปบ่ได้
เฮออยู่ดีนะ
หลายบ่ได้ได้เก็บกาแฟนะ
เฮอกาแฟมันนี่บ่นะเฮออยู่ดีนะ
อืม
เฮองอแต่ปากมืออย่าอย่าชูนต
นี่แหละมันบ่ไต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 ่
ี เออไอ้นาย เออ เฮอนั่นนะจะจะสิไปเก็บบักเพนำเขามือ
มื้ออื่นบ่
ดอย
สิท่าบ่เลย
เฮอทาแล้ว
ไปขอท่าได้บ่
เฮอกระทาแล้ว
ได้
บ่ไปก็เจ็ดแปดโมงผมบ่ไป
เจ็ดแปดโมงโอ้มาแต่เช้าๆเนาะ
ดอย ดอย
ไปถ่ายเจ้าเนาะ
เฮอจะสิไปบ่นะ
เบิ่งก่อนบางทีไป
เฮออยู่ภูพุ่นใดนะ
อยู่ภู
ดอยเจ้าเจ้าเจ้าบ่เมื่อยบ่
ไกลนี่ เมื่อยก็ขี่หลังเจ้าเจ้าจี้ขึ้นเนาะ
เฮอบ่ไปเลย
<laughs>
เฮอบ่นะ
บ่น่าสนใจอยากค้างคืนมื้อแลงนี่
เออไอ้นายนี่ว่าอยู่ดีนะอยู่ดีนะ
นะ ค้างได้บ่
เออเจ้าเมีย
ได้บ่เลย
เจ้าเมียเห็นฮะ
อย่าเมียเห็น
ดอย
โอ้ไสบ่ได้มาซำเมียเจ้าเบิ่งมันมื้อ
เฮ้อ
บ่ข้อยสิกล้าบ่เลยเมื่อหะ
เออไอ้นายนี่
ก็สิใจดำปานนั้นพู้นบ่บ่ให้ค้างคืนนำ
เฮา บัดทีโตมายังกะ
หือ
มาโตมาได้โตมากับไผ
เอ้าข้อยมาพัด มันยังยังบ่ทันมืดเดะ
เฮ้อ
มันยังแจ้งอยู่เนาะ
เฮ้อ เฮ้อบ่ให้นอนดอกบ่ให้นอนนำเฮาดอก
โอ้สิว่าใจดำโพดบ่บ่ให้ค้างคืน เบิ่งข้อยผู้หญิงตัวน้อยน้อยสิกล้าบ่เลยเมือหะ
เฮ้อ เฮ้อบ่กล้ากะ เอ๊ะจะนอนนอกหน้านะเจ้านะ
ให้นอนนอก
ดอย
โอ้นอนนอกก็หนาวแล้วผู้เดียว
เฮ้อบ่นาวนะ
หนาวแหล้วบ่เจ้าก็ออกนอนนำเนาะ
เออ นางนี่เว้าไปซื่อๆเด้
เนาะเจ้าออกนอน้นำบ่
เฮ อ เฮ้ออยู่ดีนะนางอย่าจับนะ
<laughs>
เฮ้อ
ออกนอนนำบัดเลย ไผสิกล้านอนผู้เดียวเบิ่งติข้างนอกซ้ำหั้น
เฮ้อ
ออกอยู่นอกไผสิกล้าเนาะทุกคน
เฮ้อ เราก็เปิดไฟให้เด้นะ
ฮะ
เราก็เปิดไฟให้
เปิดไฟ โอ้
ดอย
มันบ่คักตินอนผู้เดียว
เออ
หนาวก็หนาวเนาะ
เฮ้ยเจ้าก็เมื่อแต่นางเดี๋ยวนี้นะ
เมื่อ
ดอย
เมื่อแนวใดมันมืดแหละ
เฮ้อ เราสิมาส่ง
สิมาส่ง
ดอย เมื่อบ่ล่ะ
ฮะ
จะสิเมื่อบ่
มาอยากค้างคืน
เออ นางนี่เฮ็ดไปเลยเด้ มาแล้วบ่อยากเมื่อ
เมื่อได้คืออันบ้านข้อยก็ไกลเดะ
เฮ้อ
เมือเลยบ่
เฮ้อ จักแล้วนาง
แหะ ค้างคืนข้อยว่าเนาะ
เออนางนี่
นี่เนาะเมียเจ้าบ่ได้มาหั้นดีแหล้วสองคนเราเนาะ
เออ นางจักหน่อยมันก็มานะเมียเรานะ
บ่มาดอก
เออ ไอ้นางนี่บ่ลืม
บ่ส่งสิมาแล้วเมียเจ้าหั้น โดนปานนี้ยังบ่มา กินข้าวจนแล้วเลย
เฮ้อ ปกติมันก็นางมันก็มาแล้วนั่นน่ะ
จักหน่อยก็มา
ดอย
ส่ำนี้เคยมาบ่
เฮ้อ ปกติมันก็มาแล้วใช่ไหม
นี่ ปกติส่ำนี้มา ส่ำนี้ยังบ่ทันมา <laughs> บ่ได้มาแล้วส่งหั้น
เฮ้อ จักหน่อยมันก็มานะ
อืม ค้างคืนแหล้วมื้อแลงเนาะบ่าวพวงเนาะ
เฮ้อ อยู่ดีนะนะ
อืม สิค้างนำบ่าวพวงเด้
เฮ้อมันสิดีบ่เฮ็ดไปซื่อๆเด้
สิบ่ดีแนวใดแหละบ่เป็นเมือหั้น
เฮ็ดแล้วเลยเลย เฮ้อ อย่าค้างคืนนำเรา
เนาะ พี่น้อง เนาะ
เออ
เอ้า ค้างคืนนอนอยู่นี่เด้ เบิ่งติมืดไผสิกล้าเมือแหละ ใจดำแหล้วหาคัน
เฮ้อ
คันเจ้าให้เมือนี่
เฮ้ออิหยัง
ค้างนี่เนาะ เด้จัดให้สิบดอกเลย
เฮ้ย เออ อีนายนี่
<laughs>
เว้าไปซื่อๆเด้
เอ้า
เออ
บ่แม่นเจ้าก็อยากจัดแม่นบ่
เฮ้อ บ่น่า
<laughs>
เฮ้อ
บ่อยากตาลุกตาโกนอีกบ่
เฮ้อ บ่ดอก
บ่
เฮ้อ อีนายนี่เว้าแต่เรื่องนั้น
<laughs>
เฮ้อ ไปนะนางเมื่อนะมันค่ำแล้วนะมืดแล้วนะ
บ่ คือว่าสิชวนเขาไปนำไปนอน บ
เอ่อ
แม่นบ่ <laughs>
เฮ้อ มันมืดแล้วนะดึกแล้วนะนะดอย
มืดแล้ว อืม บ่ให้ค้างอีหลีบ่นี่
เฮ้อ ย้านเมียเห็นหน้านะ
ให้แม่เห็น
ดอย
อ้าว เมียเจ้ามาก็สิเป็นหยัง โอ้ เจ้าก็ว่าตากล้องขอค้างคืนเด้อว่าซั้น
เฮ้อ มันสิดีบ่นะ
อ๋อ สิเป็นหยังเนาะพี่น้อง
เฮ้อเราย้านเมียเราหาย ย้านมันเว้ามัน เราเฮ็ดอิหยังกันมันเว้า
<laughs> สิได้เฮ็ดหยัง เจ้าก็ โอ้ ข้อยนอนเป็นหมู่ว่าซั้น
เฮ้อ
ย้าน เนาะ
เฮ้อจะเมื่อหน้านางเมื่อหน้า
<laughs> เมื่อ
ดอย
โอ้บ่าวพวงนี่ไล่ได้ให้เมื่อเนาะพี่น้อง
เฮ้อมันค่ำแหละมืดแหละ
อืมสองสามคำก็ไล่เมื่อนะเมื่อนะว่า
เฮ้อมันมันเดึกแล้วนะ
บ่อยากให้อยู่ได้บ่
มันเดึกแล้วนางไอ้จะนำแมวหายดอย
เดึกแหละ ข้อยนี่หนาวนี่คือสิเป็นเมื่อบ่ซั้น
เฮ้อ เฮ้อนอนก็นอนนางเอ้ย
นอนเนาะ
ดอย
จะออกมานอนนำเด้อ
เฮ้อบ่นะหานอนกับลูกเอาดอย
บ่ให้นอน โอ้ให้นอนผู้เดียว
เฮ้อเฮ้ออย่าหยับมาหน้านะหยับหยับออกหน้า
โอ้ยับไก่ก็บ่ได้บ่บ่าวพวกนี้เนาะ
เออ
ห่วงโต๊ะแท้ๆเนาะ
เฮ้อยันแมวหาย
ข้อยหนาวเจ้าบ่หนาวบ่แหละ
เออไอ้นายนี่ เฮ้อ
ข้อยหนาวเลยเด้อ
เฮ้อหยับออกหน้านะ
ยับออก
เฮ้ออย่าเอาขามาแปะเฮาหน้า
<laughs> เป็นข้างคืนบ่แหละ
เฮ้อขากะข้างนะ
ข้างก็ข้าง
ดอยจะบ่กล้าเมื่อบ่นะ
โอ้ไผสิกล้าเบิ่งติมืดๆหนึ่ง
เฮ้อบ่คันบ่กล้าเมื่อกะ ก็นอนนางเอ้ย
นอนนี่เนาะ
ดอยหางมื้ออื่นเมื่อแต่เช้าเด้อนางเด้อ
เริ่มมาแต่เช้า
ดอยเฮ้อ
คัน คันเมียเจ้าบ่มาหั้นบ่
ดอย คันเจ้าบ่เมื่อพอดีเจ้าไปเก็บกาแฟนำเฮาเลย
เก็บนำเจ้า
ดอย
อืมเก็บให้ฟรีเนาะ
ดอย
อืมเก็บให้ฟรีค่าเต็บ
เฮ้ออยู่ดีนะนางอย่าจับนะ
อืมจับก็บ่ได้เนาะ
ดอย
เป็นหยังเลยอุ่นเนาะ
เฮ้อไปไหมนาง
มันหนาวเดะนี่
เออเฮ้ออยู่ดีนะ
โอ้ <laughs> เจ็บบ่แหละมาไปเป่าอยู่ในไป
โอ๊ย เฮ้อเจ็บแล้ว เออไอ้นายนี่
เจ้าเจ็บบ่แหละ
เฮ้อไป
เนาะ
เฮ้อนอนเลยบ่นาง
ข้อย นอนเลยแล้วข้อยหนาวนี่ข้อยอยากนอนเลย
เฮ้อ
เนาะ
ตกลงว่าสินอนนี่บ่นาง
มันสินอนนี่แหละบ่เป็นเมื่อดอกมันมืดหั้นย้าน
เออ
เนาะ
เฮ้อไปก็ไปนำกันนะนาง
ไปนะ เออไปก่อน